สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 4 ราชบุรีได้ทำพิธีเปิดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติระดับภาคครั้งที่ 24 ที่อาคารอเนกประสงค์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 4 ราชบุรี นายเจน รัตนพิเชษชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติระดับภาคครั้งที่ 24 โดยนายทองหล่อต้อยปาน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 4 ราชบุรี กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานระดับภาคในครั้งนี้ว่าการแข่งขันฝีมือแรงงานเป็นกิจกรรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดขึ้นทุก 2 ปี เพื่อเป็นเวทีสำหรับเยาวชนและประชาชนทั่วไปได้แสดงความรู้ความสามารถและทักษะฝีมือในการประกอบอาชีพโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นระดับภาคเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับชาติซึ่งผู้ชนะในระดับชาติจะได้รับการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนของประเทศเข้าแข่งขันในระดับอาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียและระดับนานาชาติที่ประเทศสหพันธรัฐเยอรมนีต่อไปโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทคือประเภทเยาวชนและประเภทบุคคลทั่วไปรวม 31 สาขาซึ่งมีผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 228 คน
สำหรับประวัติผู้นำกล่าวคำปฏิญาณเชิญนาง
นามของคณะอนุกรรมการการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ 24 รอบคัดเลือกตัวแทนประจำภาค 4 ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการแข่งขันฝีมือแรงงานต่อไปนี้ การแข่งขันฝีมือแรงงานเป็นกิจกรรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานประชาชนทั่วไป ได้แสดง
จำกัดโดยนางกมลวรรณดาวประกายวงศ์นพขอได้เชิญครับ
ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ครั้งที่ 24